เหรียญ5บาทรุ่นใหม่ไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 2,000 ถึง 5,000 บาทเป็นแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาแนะนำแล้วก็วิธีการตรวจสอบนะครับให้ดูเหรียญตัวอย่างด้วยนะครับว่าเป็นเหรียญแบบไหนที่ผมรับซื้อนะครับเหรียญปกติทั่วไปนะครับที่พบเจอเหรียญรุ่นใหม่นะครับจะมี2รุ่นนะครับก็คือของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่10นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญ5บาทปกตินะครับน้ำหนักของเหรียญ5บาทปกติจะอยู่ที่6กรัมนะครับอันนี้เป็นเหรียญ5บาทแบบปกตินะครับนี่นะครับจะเรียกว่า5บาทแบบบางนะครับดูชัดๆนะครับ5บาทแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือแบบปกตินะครับย้ำว่าเป็นแบบปกตินะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างแบบที่รับซื้อนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างเหรียญนี้เลยแล้วกันนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญ5บาท เหรียญนี้พบเจอในปี54นะครับเห็นไหมครับคุณสมบัติ แม่เหล็กดูดติดนะครับแล้วก็มีขนาดเท่ากับเหรียญ1บาทรุ่นใหม่เลยนะครับหลายๆท่านเข้าใจแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะงงนะครับ เหรียญนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็คือ อาจจะมีการผิดพลาดในกระบวนการผลิตเหรียญ5บาทนะครับแล้วก็มีเหรียญตัวเปล่าชนิด1บาทนะครับหลุดเข้าไปในกระบวนการผลิตเหรียญ5บาทนะครับพอปั๊มตีตาตีเหรียญออกมาแล้วนะครับทำให้เหรียญ5บาทที่ออกมานะครับมีขนาดเท่ากับเหรียญ1บาทแล้วก็คุณสมบัติ ที่ จะต้องเป็นแบบนี้ก็คือ แม่เหล็กดูดติด นะครับเหมือนในคลิปที่ผมนำเสนอให้ดูนะครับจะต้องเป็นเหรียญ5บาทนะครับรุ่นใหม่ ปีพ.ศ.อะไรก็ได้นะครับย้ำว่าเป็นเหรียญ5บาทรุ่นใหม่นะครับแล้วก็แม่เหล็กดูดติดขนาดเท่ากับเหรียญ1บาทนะครับตามคลิปที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญจริงๆนะครับก็คือ เคยมีการประกาศรับซื้อนะครับแล้วก็ผมก็เคยทำคลิปรับซื้อลงในช่อง YouTube ไปแล้วแต่ก็คือเดี๋ยวมาทำคลิปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเหรียญ5บาทแบบเนี้ย ก็มีหลุดออกมาจริงๆนะครับก็คือมันจะคล้ายๆกับเหรียญ2บาทแบบนี้นะครับคล้ายๆกับเหรียญ2บาทสีเงินนะครับอันนี้2บาทสีเงินปี 2557 นะครับกระบวนการขั้นตอนความผิดพลาดเช่นเดียวกันนะครับก็คือเหรียญเนี้ยปกติเหรียญ2บาทสีเงินจะมีแค่ปี 48 49 แล้วก็ 50 นะครับแต่ว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญ ปี 57 นะครับซึ่งความผิดพลาดก็คือเหรียญตัวเปล่าของเหรียญ1บาทนะครับ เนี่ยอันนี้คือเหรียญตัวเปล่าของเหรียญ1บาทนะครับอันนี้คือเหรียญ1บาท เหรียญดิบของเหรียญ1บาทที่ยังไม่ได้ปั๊มนะครับเนี่ยแม่เหล็กดูดติดเหมือนกันนะครับแล้วก็ กระบวนการผลิตอาจจะมีเหรียญแบบเนี้ยหลุดลอดเข้าไปนะครับในขั้นตอนการผลิตของเหรียญ2บาทแล้วก็เหรียญ5บาทที่ผมมาเอาคลิปมาให้ดูนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือน้ำหนักของเหรียญเนี้ยจะเท่ากับเหรียญ1บาทนะครับแล้วก็เหรียญ5บาทที่ผมมารับซื้อก็เช่นเดียวกันนะครับรับซื้อเหรียญ5บาท ขนาดเท่ากับเหรียญ1บาท แล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับถ้าใครเอาเหรียญ5บาทขนาดเท่าเหรียญ1บาทมาให้ผมแล้วก็แม่เหล็กดูดไม่ติดอันนั้นยังไม่ซื้อนะครับซื้อเหรียญ5บาทขนาดเท่าเหรียญ1บาทแล้วก็แม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับอันนี้ก็ซื้อนะครับเหรียญ2บาทสีเงินตั้งแต่ปี51จนถึงปัจจุบันนะครับแม่เหล็กดูดติดแบบนี้ก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือมีการพบเจอจริงๆนะครับผมจะพยายามทำคลิปรับซื้อเหรียญที่มีโอกาสพบเจอจริงๆนะครับแล้วก็ทำคลิปรับซื้อเหรียญที่เคยมีคนพบเจอแล้วนะครับเหรียญที่ผมคิดสูตรขึ้นมาเอง ว่าน่าจะมีอะไรแบบนั้นคือผมจะไม่ทำคลิปรับซื้อนะครับก็คือจะรับซื้อแบบที่มีข้อมูลนะครับพบเจอกันจริงๆมีคนเคยเจอแล้วผมจะมาทำคลิปรับซื้อแบบนั้นนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ